อย คอย คอยดีมากคอย คอย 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 คอยดีมากคอย คอยดีมากไม่ นั่ง นั่ง นั่งดีมากดี คอยคอย คอย คอย ดีมาก ดีมากคอยดีมาก คอย ดีมากเก่งมาก เก่งมาก เก่งลูกเก่งดี ดี ดี เก่งมากเก่งมาก
ดี เก่งมาก น้องสวยเลย น้องสวย ดี เก่งมากดี คอย คอย ไม่นั่งดี นั่งใหม่ เร็ว นั่งใหม่ดี เก่งมากคอย คอย ไม่ยูโรกลับมา กลับมานั่ง นั่งใหม่ นั่งใหม่ นั่ง ไม่ นั่ง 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 นั่งไม่ ดี โอ้ย นั่ง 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 ดีคอย คอย คอย นั่งก่อน นั่งก่อน นั่ง คอย คอย นั่งคอย คอย คอย
การระวังฝึก
นะ โอเคครับ ลองเช็ค นั่งนั่งนั่ง นั่ง พอแล้วครับฝึก ให้มันได้ระยะเวลา
อืม
ถอยถอย
คอยคอย อ่ะ
ว่ายังไงก็ตามนะถึงแม้